ไม่ได้ คิดถึงนาฬิกาจังเลย เริ่มนะ หนึ่งสองสาม คิดถึงนาฬิกาจังเลยได้รีวิวเต็มที่แล้วนะครับก็ปกตินาฬิกามาปุ๊บก็จะส่งมอบลูกค้าปั๊บเจ้าของเอามาให้ตรวจปุ๊บลูกค้าก็มารับปั๊บเป็นตัวกลางวันนี้เป็นครั้งแรกที่ลูกค้าเขาบอกว่าให้น้องโอรีวิวบ้างจะได้เป็นความรู้ว่าทำไมช่วงนี้หลายคนถึงเริ่มอีกครั้งแล้วนะฮะในการเริ่มมาการเริ่มในการเก็บ Rolex นะครับแต่ว่า Rolex รุ่นไหนบ้างที่เขาเก็บกันนะครับเรามาดูกล่องนะครับกล่องใบนี้เราเห็นโลโก้ลอยๆเรารู้แล้วว่าเป็น Rolex นะครับแล้วก็บอกเลยว่าสถานการณ์ทุกอย่างกำลังดีขึ้นนะผมก็เลยอยากจะบอกว่าการเก็บตอนนี้ข้อดีของการเก็บ Rolex ตอนนี้ก็คือหนึ่งนะครับทั่วโลกเขาหยุดการผลิตอยู่นะครับสองเลือกเก็บที่ discontinue ก็ดีเลยเพราะว่างาน เปิดตัวนาฬิกาที่จะมีรุ่นใหม่ๆที่เราเตรียมซื้อตั้งแต่เดือนสี่เนี่ยนะครับเลื่อนไปเป็นต้นปีหน้านะครับดังนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่หลายคนตอนนี้มาเก็บแบทแมนครับ ใน สองสาม วันมีแต่คนบอกว่าน้องโอหาแบทแมนให้หน่อยแล้วมีลูกค้าที่ฝากแบทแมนใจเย็นๆนะครับพี่ๆที่ฝากขายแบทแมนให้ list สิบกว่าคนตอนนี้กำลังไล่ทีละคนแล้วแต่ปีนะฮะบางคนอยากได้ปีใหม่ๆบางคนอยากได้ปีสิบหก สิบเจ็ด สิบสี่ สิบเก้ามีหมดนะครับก็อยู่ในมือลูกค้าเราทั้งหมดแต่ว่าณตอนนี้ถามว่าผมจะซื้อมาให้ลูกค้าไหมแทบจะไม่ต้องเลยเพราะว่าเอาของท่านลูกค้าที่เคยซื้อไปมาส่งต่ออีกท่านโดยช่วยตรวจสอบว่านาฬิกาตัวนั้นดีเหมือนเดิมไหมสภาพเป็นอย่างไรแล้วก็มาคุยกันในฐานะที่เป็นคนกลางช่วยตรวจเราไม่มีอะไรเลยได้ค่าตรวจได้ค่าแนะนำและได้ส่งมอบนาฬิกาจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งวันนี้มาดูกันนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ตบยุงนะทำจังหวะนะครับ ข้างในนี้นี่มาดูกันนะครับก็ขออนุญาตนะในการเรือนนี้นะครับเปิดเข้ามาในกล่องเนี่ยพอ Open Box ปึ้มนะครับเห็นได้เลยว่ากล่อง Rolex รุ่นใหม่เนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็ถ้าดูเผินๆเนี่ยจะเหมือนกับรุ่นเก่านิดหน่อยนะแต่สีเนี่ยมันจะอ่อนกว่านิดนิดนึงส่วนข้างในเนี่ยนะครับบอกเลยว่าถ้าท่านเนี่ยจับ Rolex บ่อยๆบางครั้งมีคนเอากล่องไม่แท้เอาอะไรมาให้เนี่ยมันจะสีไม่เหมือนความละเอียดความอะไรจะไม่เหมือนนะฮะกล่อง Rolex ก็จะมีแผ่นด้านหน้าที่เปิดง่ายๆอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะ เวลาเราใส่กล่องบางทีมันบวมนิดนึงมันจะได้ฟรีแต่ว่าถ้าเราไม่มีตัวเนี้ยกล่องมันชอบฉีกในหลายๆยี่ห้อนะถ้ามัน open นี้ไม่ได้นั้น Rolex เนี่ยบอกเลยว่าร้อย ร้อยร้อยปีบวกนะครับก็เลยเรื่องกล่องเนี่ยไม่ต้องกลัวมีปัญหานะเห็นเรียบๆแบบนี้นะแต่ทนทานมากนะครับสำหรับใครที่มีปัญหากล่องที่แบบตรงนี้มันชอบหลุดเพราะว่าเรายัดเกินไปแล้วเวลาเราใส่จังหวะเราใส่เนี่ยเราใส่จนบวมฉะนั้นข้อแนะนำข้อแรกกล่อง Rolex พยายามอย่าใส่อะไรให้มันบวมเกินไปมันจะทำให้กล่องตรงนี้เสียและกล่องตรงนี้นะครับด้านหลังนี้จะเสียด้วยดังนั้นเนี่ยสมุดสมุดถ้าแบบเราอยากจะใส่อะไรเยอะใบส่งใบเสร็จเยอะๆแยกเก็บนะครับใส่ถุงซิปใส่อะไรก็ได้เปิดเข้ามาครับแน่นอนครับไม่ผิดคาดนี่คือนาฬิกา Rolex GMT Blue Black ครับ และ Blue Black เรือนนี้นะฮะบอกเลยว่าความสวยงามนะครับความต้องการรวมถึงความน่าซื้อค่อนข้างถ้าให้คะแนนสิบ สิบ สิบเขาจะได้ประมาณ สิบ เก้า สิบ นะครับเพราะว่าหนึ่งความสวยงามเนี่ยกินขาดอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าคุณเทียบกับอะไรถ้าคุณเทียบนาฬิกาแพงกว่า รับรองว่ายังไงนาฬิกาแพงกว่าก็ต้องดีกว่าถ้าไปเทียบกับปาเต้หรือไปเทียบกับ Rolex Pink Gold นะครับแต่ผมบอกเลยว่าบางครั้งแล้วหลายคนก็เลือกที่จะใส่นาฬิกาไม่ได้อยู่ที่ราคานะอยู่ที่คุณสมบัติความสวยงามของนาฬิกาดังนั้นแบทแมนเนี่ยหนึ่งเลยเป็นนาฬิกาที่ฟังก์ชันเอามาดูการประโยชน์ใช้งานนาฬิกานาฬิกาใช้บอกเวลาใช่ไหมครับแบทแมนได้ใช้สามารถเทียบเวลาทั้งอยู่เมืองไทยเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าเช้าหรือบ่ายนะตรงขอบของ GMT นะครับก็จะสามารถเทียบเวลาได้โดยการหมุนฟรีซ้ายขวาซึ่งค่อนข้างเป็นคุณสมบัติพิเศษที่มากกว่านาฬิกาทั่วไปเพราะนอกจากดำน้ำได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วเขายังสามารถเทียบเวลาได้โดยเหมือนมีนาฬิกาสองตัวตัวแรกนะครับก็คือเข็มสั้นธรรมดาหนึ่งวันเดินสองรอบตัวที่สองก็คือเข็มน้ำเงินจะใช้เข็มนาทีอันเดียวกันนะครับสามารถหมุนฟรีได้ซ้ายขวานะครับสำหรับ Blue Black ผมบอกเลยว่าทุกคนที่ได้ไปเนี่ยส่วนใหญ่เอากลับมาเปลี่ยนหรือตามหาเจ้าของน้อยมากถ้าเทียบกับอัตราส่วนมีแต่ไปขอบอกพี่ครับ ปีสิบเก้าพี่ปล่อยไหมมีลูกค้าอยากได้ปีสิบแปดปีสิบหกก็เลยเป็นนาฬิกาที่หนึ่งใส่แล้วนอกจากเท่หล่อและยังหายากด้วยเพราะนาฬิกาแบทแมนสายอย่างนี้เขาเรียกสายเต้าหู้ภาษาโรเล็กเขาเรียกสาย Oyster ก็คือสายที่เป็นสามแถวนี่คือสาย Oyster ซึ่งเป็นสายที่โรเล็กได้คิดค้นให้คนทั่วโลกได้รู้จักนาฬิกาสปอร์ตและใส่สบายเป็นนาฬิกาเหล็กที่ใส่ได้ทุกวันทั่วโอกาสจริงเขาเรียกว่า daily use นะครับทีนี้ แบทแมนทำไมถึงน่าเก็บนะมาเจาะนิดนึงแบทแมนเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นนาฬิกาที่เลิกผลิตในปี สองพันสิบเก้า เดือนสี่นะตั้งแต่เดือนสี่เป็นต้นมาแบทแมนสายแบบนี้ไม่มีแล้วนะฮะเขา discontinue ไปเปลี่ยนเป็นสาย Jubilee สาย Jubilee ซึ่งถัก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 เนี่ยนะครับให้ความรู้สึกเป็นคลาสสิกในยุค สี่สิบ นะครับต่อยอดมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับในยุค ห้าสิบ เนี่ยใครไม่รู้จักนะครับนาฬิกาสปอร์ตดังนั้นผมบอกพี่ๆได้เลยว่าในอนาคตสาย Jubilee จะกลับมาฮิตมากแน่นอนดังนั้นนะไม่แปลกอะไรพี่จะซื้อตอนนี้เป็น Jubilee ก็ได้จะซื้อ Oyster ก็ได้อยู่ที่ว่าพี่อยากเท่ตอนไหนถ้านู้นจะดูหรูคลาสสิกนะครับมีอารมณ์แบบว่ากึ่ง retro vintage นิด modern vintage ใส่สาย Jubilee จะรู้สึกถึงความเก๋าแต่ถ้าใส่สาย Oyster รู้สึกถึงความหนุ่มนะครับนั้นความเท่ก็เลือกเอานะฮะสำหรับตัวนี้อ่ะมาดูกันว่านะครับนาฬิกาที่ลูกค้าให้นำมารีวิวเนี่ยเจ๋งขนาดไหนนะครับ นี่คือสภาพของนาฬิกานะครับมาถึงเนี่ยข้อก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับมีสิบสองข้อครึ่งมีครึ่งข้ออันเล็กนะครับโดยที่แอบอยู่ข้างล่างนะเราก็เก็บสามารถถ้าเป็น GMT เนี่ยตรงบานพับเนี่ยสามารถแอบได้ครึ่งข้อแล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนได้อีก step หนึ่งก็ประมาณหนึ่งเซนแหละสุดๆแหละสำหรับการปรับซึ่งน้อยกว่า Submarine นิดนึงไม่นั้น Submarine ก็จะเจ๋งไปนะก็ ข้อดีของ GMT กับ Submarine ทำให้คุณเลือกง่ายนะ หลายคนบอกว่าเลือกยากเลือกง่ายมาก อันนี้เขาเรียกว่าหล่อหรู ตรงกลางจะเป็น shiny เงาเงาวิบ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 วับวิบวับนะฮะ แต่ถ้าเป็น Submarine จะเป็นด้านหมดนะครับ ก็บ่งบอกถึงความเท่นะครับ ทีนี้ความสวยของแบทแมนเนี่ยบอกเลยว่าดำกับน้ำเงินเป็นสีที่ผู้ชายเขาชอบที่สุดแล้วนะ ถ้าตามหลักไซโคหรือจิตวิทยาเนี่ยเด็กๆตอนเด็กๆเนี่ยชอบสีน้ำเงินหมด ถ้ามียอดมนุษย์ห้าคนต่อให้สีแดงหรือสีดำเป็นพระเอก แต่ลึกๆผู้ชายจะไปมองไอ้สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เขาเลยเอาหลักนะครับของความชอบของผู้ชายเนี่ยมาเปลี่ยนจากแดงน้ำเงินหรือดำน้ำเงินในซีรีส์สองมาเป็นซีรีส์สามซีรีส์สามจะเป็นดำหมดใน green hair นะฮะ และนี่คือจริงๆเป็นขอบสีที่สี่นะฮะที่เป็นสีดำน้ำเงิน อาจจะออกมาอีกในปีหน้าหรือยังไงเราไม่รู้ แต่หลายๆคนก็เก็งว่า Submarine แต่สำหรับผมผมไม่รู้นะ เพราะ plan ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องลองมาติดตามดูทีนี้นาฬิกาตั้งไว้นะครับ เรามาดูนะ เรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์เป็นยังไงบ้าง มีเล่มนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับอ้ามาดูคู่มือ GMT ก่อนนะครับ คู่มือ GMT เนี่ยบอกเลยว่าถ้าดูปุ๊บเราก็จะใช้งานง่ายนะฮะ เราเปิดไปที่หน้าหน้าสิบนะครับ หน้าสิบปุ๊บเขาจะบอกเลยว่าใช้ยังไง นาฬิกาจะมีสาม step หมุนเกลียวนะครับ หมุนเกลียวพอออกปุ๊บเป็น step ที่หนึ่ง สามารถขึ้นลานได้โดยการหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้านาฬิกาจอดไว้ได้นานก็ขึ้นลานสักสิบรอบ แต่ถ้าไม่ถ้าใส่บ่อยๆอยู่แล้วเขย่าก็เดินแล้วนะฮะ ทีนี้สองนะครับ เราดึง step สองเป็นการ control เข็มสั้นนะครับ เราจะหมุนเข็มสั้นสองรอบเปลี่ยนเป็นที่หนึ่งวัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะสามเป็นการหมุนเข็มทุกเข็มไปด้วยกันเป็นการตั้งเวลานะฮะ นี่คือหน้าเปิดไปหน้าที่สิบก็จะใช้งานง่ายเลยนะฮะ ต่อไปครับมีการันตี Worldwide International นะครับ จะบอกว่ามี shop อยู่ที่ไหนนะครับ มีเป็นหลายมีเกือบทุกภาษาอยู่ในนี้นะฮะ ส่วน shop อยู่ที่ไหนรู้สึกจะอยู่หน้าหลังนะครับ จะมีเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ dealer นะครับ list อยู่ ซึ่งในใบรับประกันของ Rolex เนี่ยก็จะมีเขียนไว้ด้วยว่า shop เนี่ยซื้อจากที่ไหนนะฮะ ซึ่งใบรับประกัน Rolex รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆการ์ดบัตรประชาชนแล้วละจะมีแถบนะครับ แถบแม่เหล็กแล้วก็รูดได้เลยฟึดนะครับสำหรับตัวนี้นะ เวลาเราดู serial ก็ดูตรงเท่ากัน ส่วนเวลาดูรุ่นเนี่ยเขาเรียก หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ บี แอล อาร์ เอ็น จะเป็นสีของ Blue Black นะครับ เป็นสีของ Blue Black นะ ก็จะมี บี แอล เอ็น อาร์ บี แอล อาร์ เอ็น มีเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็มาเรียนรู้นะครับในเรื่องของโค้ดก่อน แต่ถ้าพี่กดในอินเทอร์เน็ต หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ บี แอล อาร์ เอ็น ก็จะเป็นโค้ดหน้าตาของอ่า Blue Black นะครับ หน้าหน้าแบบนี้สายเต้าหู้แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูวิธีการตั้งเวลาแล้วนะครับ อันนี้สำคัญมากอ่ะมาดูพร้อมกัน กิ้งกิ้งกิ้งเรียกสมาธิกันหน่อยนะครับ ไปแบบเร็วๆนะฮะสำหรับการตั้งนะครับ ตั้งตั้งเวลานะครับของตัวนี้นะ ก็จะง่ายๆเลยก็คือนี่เราจะมาหมุนคลายเกียร์ก่อนตามคู่มือที่บอกนะฮะ เนื่องจากว่ามีนาฬิกาสองตัวอยู่ในตัวเดียวกัน เราต้องคลายเม็ดมะยมออกก่อน เมื่อคลายเสร็จเราต้องตั้งวันที่จำไว้เสมอนะฮะ ก่อนตั้งเวลาให้เราตั้งวันที่ก่อน เราจะได้รู้ว่าเป็นช่วงเช้าหรือช่วงค่ำนะครับนี่ ดึงปุ๊บ อันนี้เป็น step สองอันนี้เป็น step หนึ่งถ้า step หนึ่งเราสามารถหมุนวันที่ วันนี้วันที่สามให้เราตั้งก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะฮะ มันจะไม่เป็น quick set แบบ Submariner ถ้าเป็น Submariner จะตั้งเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแต่เป็น GMT อาจจะหมุนเข็มสั้นสองรอบเที่ยงวันเที่ยงคืนเที่ยงวันเที่ยงคืนนะฮะแรกๆอาจจะมึนๆหน่อยแต่ทำสักสองสามทีรับรองว่าง่ายละไม่ยากครับ ในการตั้งไม่ยากเลยใจเย็นๆนะฮะถ้าติดอะไรให้หยุดก่อนแล้วเดี๋ยวถามผมได้ สอง สองแล้วพอก่อนนะฮะให้เราดึงอีก step หนึ่งทีนี้เราจะสนใจในการตัวที่สามตัวที่สองนะคือเข็มน้ำเงินเนี่ยให้เขามาอยู่ตอนเที่ยงคืนดูนะฮะ เราก็จะหมุนไปเรื่อยพอเราดึง step สามเข้าไปทุกเข็มเลยบางทีเข็มสั้นก็แซงเข็มน้ำเงินไม่ต้องไปสนใจนะฮะแต่เราสนใจที่เข็มน้ำเงินต้องไปอยู่ตอนเที่ยงคืน ตึ้งนะครับแล้วเข็มสั้นก็ไปอยู่ตอนเที่ยงคืนถ้ากับตอนนี้นาฬิกาตัวที่สองเข็มสั้นเข็มเข็มชั่วโมงของนาฬิกาตัวที่สองกับเข็มยาวที่ใช้ด้วยกันเนี่ยอยู่มารอตอนเที่ยงคืนแล้วแล้วกลับไป step ที่สองครับดึงเข็มสั้น มาให้จบกันตอนเที่ยงคืนแล้วเขาจะดีดเป็นตอนวันนี้วัน วันที่สามตอนเที่ยงคืนครับดีดปุ๊บเราดึงตอนนี้นาฬิกาทั้งสองตัวเดินพร้อมกันแล้วครับเป็น parallel นะ parallel ก็คือการเดินไปแบบเท่ากันตอนนี้หกโมงเช้าอันนี้ก็ชี้หกโมงเช้าเห็นไหมฮะข้อดีของ GMT ก็คือตอนนี้สมมุติหกโมงเช้าเท่าที่เมื่อกี้ตีสามนะถ้าหกโมงเช้านี่ชี้เลขหกเห็นไหมฮะ ถ้าเก้าโมงเช้า ชี้เลขเก้าแต่ถ้าเรามีนาฬิกาตัวเดียวเฮ้ยนี่มันสามทุ่มหรือหรือเก้าโมงนะฮะซึ่งมันแตกต่าง ข้อดีก็คือสมมุติตอนนี้ตอนเที่ยงอ่าเอาละตอนเที่ยงแล้วนะครับตอนเที่ยงก็ สิบสองนาฬิกาแต่ถ้านาฬิกาธรรมดาเราไม่รู้ว่าเที่ยงคืนหรืออย่างเงี้ยจะเห็นชัดละสมมุติบ่ายโมง เฮ้ยนี่มันตีหนึ่งหรือว่ากี่โมงอ๋อบ่ายโมงข้อดีก็คือสมมุติว่าวันนี้นะครับสมมุติตอนนี้บ่ายโมง วันนี้ผมต้องอ่ะโควิดหายแล้วเดินทางข้ามประเทศได้แล้วผมต้องบินไปทำงานที่ฮ่องกงก็บวกไปหนึ่งชั่วโมงอ่านะครับชั่วโมงเราก็ดูว่าฮ่องกง เร็วกว่าเมื่อบ้านเรากี่ชั่วโมงแต่ว่าถ้าสมมติบินต่อไปญี่ปุ่นนะครับก็บวกไปสองเท่ากับตอนนี้ให้เราไป GMT ขอบนอกคือประเทศที่เราไปนะครับก็ดูขอบนอกตอนนี้เกือบอีกนิดเดียวนะครับจะ สิบห้านาฬิกาแล้ว นะครับจะบ่ายจะบ่ายสองแล้วเร็วกว่าสองชั่วโมงแต่คนไทยเนี่ยพวกผมกับคนที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้อยู่แค่บ่ายโมงนะครับพอบินกลับมาเมืองไทยไม่รู้วันไหนเหมือนกันนะครับหมุนกลับมา ข้อดีของ GMT คือหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับแล้วก็นี่คือนาฬิกาที่สวยที่สุดนะครับของ เขาเรียกว่าในตระกูลของ Rolex Sport คืออีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยและทั่วโลกเนี่ยบอกเลยว่าเป็น the best seller นะครับก็ไม่แพ้ Submariner เลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกเลยว่าการเก็บแบบ discontinue เลือก Blue Black ได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่า หนึ่ง demand นะครับมีมากขึ้นเรื่อยๆ คนประสบความสำเร็จอยากใส่นาฬิกาเป็นของขวัญมากกว่าการบอกเวลาก็คือเรื่องของนาฬิกา แต่เรื่องของนาฬิกาเนี่ยบอกเลยว่าจะเปล่าประโยชน์เลยนะครับ ถ้าเรามีนาฬิกาแพงๆ แต่เราไม่รู้คุณค่าของเวลา แล้วถ้าเราไม่มีนาฬิกาเราก็ไม่รู้เวลาเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยความสำคัญผมอยากจะให้เท่ากันในเรื่องของนาฬิกากับเวลานะครับ แต่มากกว่านั้นก็คือเสน่ห์ของโรเล็กคือร้อยกว่าปีที่เขาตั้งใจทำมาให้ผู้ใส่ได้เห็นว่า หนึ่ง มีกลไกการหายาก สอง เก็บไว้มีมูลค่า สาม นอกจากใส่แล้ว ใครที่เข้าใจและอ่านออกก็เก็บไว้แล้วเวลาปล่อยปล่อยตอนที่มีราคาได้ หรือแบบผมเองเนี่ยนาฬิกาสามารถปล่อยนะครับช่วยชีวิตได้หลายครั้ง เพราะนาฬิกาเนี่ยสามารถบ่งบอกอะไรและช่วยเหลือเรา และเป็นต้นกำเนิดนะครับที่ทำให้เรามีวันนี้กับนาฬิกาครับ วันนี้ขอฝาก GMT Blue Black ครับที่สุดแล้วก็เป็น The Best Seller ครับผมขอบคุณครับ ใครที่สนใจสอบถามละเอียดหรือว่าอยากจะหานะครับ Blue Black ได้เลยนะฮะผมก็จะมี list ของลูกค้าที่ฝากไว้ พี่จะเอาปีไหนแบบไหน เอาอุปกรณ์อย่างไรบอกได้หมดนะฮะเรามี list ของลูกค้าที่สามารถ supply ให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหายาก ไม่ว่าเป็นนาฬิกาเก่านาฬิกาวินเทจนะครับบอกเราได้เราสามารถจัดให้และตรวจสอบให้ครับ วันนี้ขอบคุณนะฮะคิดถึงนาฬิกามือสองคิดถึง 9naliga ครับพร้อมรับใช้ทุกท่านด้วยใจเบิกบานครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าเปิดเปิดร้านที่โชว์ดีซีได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวถ้าหลังโควิดเปิดมาเนี่ยเราจะไปเจอกันที่โชว์ดีซีนะครับอยู่ที่ชั้น หนึ่ง ชั้นชั้นสองนะครับขึ้นไปปุ๊บจะเจอเลยนะฮะอยู่ตรงหัวมุมเลยนะเป็นร้าน 9naliga ก็จะปรับนิดหน่อยนะเป็นหนึ่งเน้น service มากขึ้น สอง จะเป็นตัวกลางเพื่อเชื่อมต่อโปรโมทนะฮะและใครมีสินค้าอะไรดีๆ จะเห็นว่าที่นั่นจะเริ่มมีสินค้าในเรื่องของสุขภาพมากขึ้น ในเรื่องของสินค้าขายดีมากขึ้น สินค้าของลูกค้าที่ช่วยโปรโมทมากขึ้นนะครับแต่ในเรื่องของนาฬิกาก็ยังใช้วิชาชีพในการตรวจสอบดูให้ แล้วก็แนะนำการใช้งานและการที่เลือกเก็บว่าควรเลือกเก็บตัวไหนได้กับ 9naliga ครับขอบคุณครับ